สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันในชุดสรุป 3 ตัวบนนะครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ลงนะครับในงวดนี้ หลักร้อยลงไว้2สูตรเทียบชนนะครับ ชนกันที่เลข0เลข1เลข4หลัก10นะครับ ชุดแรกนะครับ3สูตรเทียบชน ชนกันที่เลข0ชุดที่2นี่ก็ชนกันที่เลข2ตัวเดียวนะครับชุดที่3ชนกัน0กับ8ลงเป็นคู่ชุดให้กับหลักหน่วยนะครับชุดแรกนี้จับคู่ให้กับ2สูตรนี้ชนกันที่178นะครับ แล้วก็ชุดนี้ลงกับหลักหน่วยชุดนี้ชนกันที่6กับ7ชุดนี้ลงกับหลักหน่วยนะครับ2สูตรนี้ชนกันที่เลข4ตัวเดียว วันนี้ถ้าวิเคราะห์ไปตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับ หลักร้อย ได้เลขคู่นะครับหลัก10ก็ได้เลขคู่หลักหน่วยก็ได้เลขคู่นะครับสูตรเลือกคู่คี่อันนี้ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับ สูตรบางทีมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับบางทีก็เข้าบางทีก็หลุด ถ้าตัวไหนที่ไม่ถูกใจตรงใจนะครับที่เลือกมาก็พิจารณาเอานะครับในนี้ หลักร้อยก็เอาตามนี้นะครับ2สูตรเทียบชนชนกันที่014นะครับ ที่จะเลือกมา หลัก 10 นะครับ ที่เป็นตัวชนกันนะครับ ทั้ง 3 ชุดนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 8 นะครับ ส่วนเลขคี่นะครับก็จะเผื่อไว้นะครับตัวหนึ่งในชุดเต็มนะครับของผมก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ หลักละ 4 ตัว ในหลัก 10 นะครับที่เป็นเลขคู่ก็เอาตามนี้เลยนะครับ ตามตัวชนนะครับก็จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 8 นะครับ เลขคี่ก็มองว่าเลข 7 นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็เผื่อไว้ที่เลข 7 ที่เป็นเลขคี่นะครับ หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคู่นะครับ ถ้าในนี้ตัวชนที่เป็นเลขคู่ก็จะมีเลข 8 เลข 6 เลข 4 นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็เลือกมานะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับที่เป็นเลขคู่ ส่วนเลขคี่นะครับก็จะมีเลข 1 กับเลข 7 นะครับที่ มองว่าน่าสนใจนะครับ ก็จะเลือกเลข 1 มานะครับ เพราะว่าเลข 7 ก็เอามาไว้ที่หลัก 10 แล้วนะครับ เลขคี่ก็มองว่าเลข 1 นะครับที่น่าสนใจนะครับ นอกนั้นก็ให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับ ตามตัวชนนะครับก็จะมีเลข 4 เลข 6 เลข 8 นะครับ ชุดเต็มนะครับ เอาตามนี้นะครับชุดเต็มนะครับ หลักละ 4 ตัวนะครับ หลัก 10 หลักหน่วย จับคู่ชุดแล้วก็จะได้ 16 คู่ชุดนะครับ หลัก 10 0 2 7 8 นะครับ หลักหน่วย 1 4 6 8 จับคู่ชุด 16 คู่ชุดในชุดเต็ม ถ้า 16 คู่มันก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าจะพิจารณานะครับ งวดนี้แต้มรวมนะครับ 2 ตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ สูตรแต้มรวมบนนะครับ เข้ามาเฉพาะแต้มรวมล่าง แต้มรวม งวดนี้เอามาเทียบชนให้ 4 สูตรนะครับ เป็น สูตรใหม่นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับกับ 4 สูตรเทียบชน สูตรแต้มรวมนะครับ ชนกัน 4 ตัว 4 แต้มนะครับงวดนี้ งวดแรกที่ลงเป็น 4 สูตรเทียบชนนะครับ ก็จะมีแต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 8 แต้ม 9 ถ้าในนี้นะครับในชุดเต็มนะครับ คู่ที่ตรงแต้ม ก็ จะมีคู่01นะครับแต้ม1แต้ม4ไม่มีนะครับแต้ม6ไม่มีนะจะมีแต้ม8นะครับ08 21แต้ม3ไม่มี24แต้ม6ไม่มีนะครับ26แต้ม8 28แต้ม0ไม่มีนะครับ171แต้ม8 74แต้ม1 76แต้ม3ไม่มี78แต้ม5ไม่มี81แต้ม9 84แต้ม2 86แต้ม4ไม่มีนะครับ88แต้ม6ไม่มีนะครับที่ตรงแต้มนะครับก็ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7คู่นะครับที่ตรงแต้ม ก็เอาตาม แต้มเลยนะครับวันนี้ คู่ที่มองว่าเด่นนะครับแถวเลข0ก็จะมีคู่01 08แถวเลข2มีคู่เดียวนะครับ26แต้ม8แถวเลข7 71นะครับ แต้ม8 74แต้ม1แถวเลข8 81 84นะครับ2 3 4 5 6 7 7คู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับ ถ้าใน7คู่นี้นะครับถ้ามาคัดเด่นของเด่นนะครับงวดนี้ ถ้าวิเคราะห์ไปตามตัวเด่นนะครับจากภาพรวมของสูตรนะครับ ในหลัก10นะครับก็มองว่า เลข0นะครับ เด่น แล้วก็เลข8ลองมาก็จะเป็นเลข2เลข7นะครับ หลักหน่วยที่มองว่าเด่นนะครับจากภาพรวมของสูตรแล้วก็จะเป็นเลข4นะครับ เลข8เหมือนกัน ใครจะตามตัวเด่นนะครับก็0408 8488ก็ลองดูนะครับถ้าเอาตามแต้มก็ตามกรอบนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับมองว่า เลข0นะครับ เด่นที่หลัก10นะครับ แล้วก็เลข8จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าให้คัดเด่นของเด่นในกรอบนี้นะครับ คู่ตามที่ตรงแต้มนะครับ ที่มองว่าเด่นก็ลอง เล็งไปที่แต้มคู่นะครับ แต้มคู่ก็จะมีอยู่2แต้มนะครับ ก็คือแต้ม 2 กับแต้ม8นะครับ ที่เป็นแต้มคู่เพราะว่า ถ้าสูตรคู่คี่ไม่ผิดนะครับ ถ้ามาตามนี้ เลขคู่บวกเลขคู่มันก็จะเป็นแต้มคู่นะครับ ก็จะได้เลขคู่ ก็ลองดูนะครับคู่ 08 นะครับ แต้ม 8 26 แต้ม 8 แล้วก็ 84 นะครับ แต้ม 2 ที่เป็นแต้มคู่นะครับ จะมีอยู่ แล้วก็แต้ม 8 อันนี้ แต้ม 8 แต่ว่าเป็นเลขคี่ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ก็ลองพิจารณาเอานะครับ แต่ถ้าเอาตามสูตรเลยก็จะมีอยู่ 3 คู่นะครับ 08 26 84 นะครับ แต้ม 2 กับแต้ม 8 จะมาไม่มานะครับงวดนี้หลักร้อยก็ลองดูนะครับ เล็งไปที่เลขคู่นะครับ ตามสูตร จับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวงวดนี้จับให้ แค่นี้แล้วกันนะครับ408 084 426 นะครับ ตามคู่เด่นนะครับ หลักร้อยหรือว่าใครชอบตัวไหนคู่ไหนก็ลองพิจารณาเอานะครับ จริงๆ ถ้าจับตามแต้มมันก็จะมีอยู่หลายคู่เหมือนกันนะครับงวดนี้ที่เข้าแต้มนะครับ สูตรแต้มรวม 3 ตัวบนนะครับ เป็น 2 สูตรเทียบชน 2 สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับ ที่จริง มีหลายคู่นะครับ ถ้าจับตามแต้มนะครับ เข้าแต้มอยู่หลายคู่เหมือนกัน แต่ว่าผมเลือกจับมาเฉพาะ 3 คู่นี้แล้วกันนะครับ วัดดวงวัดใจไปแค่นี้นะครับ ก็จะเข้าแต้มเหมือนกันนะครับ ก็คือแต้ม 2 นะครับ 408 นะครับ แต้ม 2 084 ก็ตัวเดียวกันนะครับ แต้ม 2 อันนี้ก็แต้ม 2 เหมือนกันนะครับ ก็เล็งไปที่แต้มคู่นะครับ ถ้าสูตรคู่คี่ไม่ผิดนะครับ ก็ลองดูนะครับ การตัดสินใจนี้ของใครของมันนะครับ มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่เราก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีใครรู้เป็นการวิเคราะห์นะครับ จาก ภาพรวมของสูตรนะครับ รวมทั้งสูตรที่ไม่ได้ลงด้วยนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ในงวดนี้ แต่ถ้ามันผิดพลาดไป ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับ ในงวดนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ในงวดนี้ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็คงรอผลรางวัลออกค่อยมาว่ากันนะครับ ถ้าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่าน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับหลังผลรางวัลออกนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ